พี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเนาะจ้ะเบิ่งควายน้อยควายน้อยหัดหัดมุดน้ำเนาะจ้ะควายน้อยหัดมุดน้ำเนาะจ้ะหัดมุดน้ำไหมเนาะจ้ะเบิ่ง <laughs> มุดโดนโดนพี่น้องควายน้อยควายน้อยหัดหัดมุดน้ำไหม <laughs> ควายน้อยหัดมุดน้ำเนาะจ้ะหยอกกันม่วนเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขี่หลังใหญ่พร้อมพี่น้องธันวากับดอกคูณเนาะจ้ะเอ่อหัดหัดมุดน้ำไหมเนาะจ้ะธันวาน้อยธันวาน้อยก็สิหัดมุดน้ำไหมเนาะจ้ะเพราะว่าแมงแมงแมงหัวควายมันหลายเนาะพี่น้องแมงหัวควายหลายเวลาควายนอนน้ำควายมันก็สิมุดเนาะจ้ะธันวาน้อยก็เพิ่งสิหัดมุดเป็นเนาะจ้ะมุดน้ำ <laughs> เบิ่งเบิ่งควายมุดน้ำพี่น้องเอ้ยธันวาน้อยมุดน้ำอ้าว <laughs> คือมุดโดนแท้แล้วนี่ธันวาโอ้ยเจ้าคือมุดโดนแท้ธันวาเบิ่งเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะรู้จักแมงหัวควายบ่จ้ะพี่น้องจ้ะแมงหัวควายเนาะจ้ะแมงหัวควายมันไหลเวลาควายลงน้ำควายมันก็สิมุดน้ำเนาะจ้ะภาษาอีสานวันละคำเนาะจ้ะแมงหัวควายเนาะจ้ะแมงหัวควายมันก็สิตอมอยู่น้ำหัวควายเนาะจ้ะเวลาควายลงน้ำมันก็สิหงุดหงิดเอ้าธันวาโอ้มุดโดนขนาดจ้ะธันวามุดโดนขนาดเอ้าควายข่อยตายน้ำบ่พี่น้องธันวาโอ้มุดโดนขนาดเลยพี่น้องข่อยนึกว่ามันควายน้อยข่อยตายน้ำเลยนะนะนะมุดอีกแล้วตาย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 ธันวาธันวาแมงหัวควายมันก็สิหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเวลาควายมุดเออเวลาควายนอนน้ำมันก็สิมุดมุดลงไปเนาะจ้ะบ่ให้แมงหัวควายตอมเนาะจ้ะภาษาไทยวันละคำโอภาษาอีสานวันละคำแมงหัวควายเนาะจ้ะแต่ภาษาไทยเอิ้นว่าจังไดเนาะพี่น้อง